สวัสดีครับ Adviceวชิรบารมีนะครับ วันนี้เรามีงานประกอบเป็น ซี พี ยู นะครับ เป็นตัว iห้า นะครับ gen สิบสาม เลยนะครับ ตัวนี้แรงเลยนะครับ หนึ่งสามสี่ศูนย์ศูนย์ นะครับ พร้อมด้วยเมนบอร์ด ASUS นะครับ เอช หกหนึ่งศูนย์ แล้วก็ supply หกร้อย วัตต์นะครับ เป็นของ ดี แท็ก ตัวนี้ไม่ได้ใส่ supply แรงมาก เพราะว่าลูกค้าใช้ทำงานนะครับ ไม่ได้เล่นเกมหรือทำอะไรนะครับ แล้วก็จะมีแรมอ่า Vision Corsair นะครับ สิบหก จิก ตามมาด้วยตัวนี้เลย ตัวแรงจริงครับ เก้าแปดศูนย์ นะครับผม ssd เดี๋ยวเสร็จแล้วเราเข้ามาดูกันนะครับผม ครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ตัวนี้เราประกอบงานนะครับ ดูนะครับ คุณภาพของงานเราประกอบเก็บสายอย่างเนียนเลยนะครับผม ตัวเคสตัวนี้สามารถรองรับหม้อน้ำได้นะครับ ใส่หม้อน้ำได้ ถ้าเราไม่ใส่หม้อน้ำ